สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์แม่นะคะ อาจารย์แม่จะมาเช็คดวงคนเกิดทั้ง 8 วันนะคะ เรารวมพุธกลางคืนด้วยนะคะ เราจะดูโดยภาพรวมๆนะคะ เราไม่ได้ดูของผู้หนึ่งผู้ใดอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ เราจะมาเช็คดวงประจำวันที่ 4 พฤษภาถึง 10 พฤษภานะคะ เราจะมาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์กันเลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สัปดาห์นี้คนเกิดวันอาทิตย์ขอไพ่พลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้โอ้โหก็ได้ไพ่คนเก่งนะคะ ได้ไพ่พลังได้ไพ่สแตรงนะคะอันนี้บอกว่าไม่ว่าเจ้าชะตาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถือว่าเป็นคนเก่งนะคะอันนี้ถ้าเป็นผู้หญิงตรงกับเจ้าชะตานะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายบอกว่าจะรับการช่วยเหลือจากผู้หญิงนะคะ แล้วการเงินนะคะ อันนี้บอกว่าการเงินคนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้การเงินบอกว่าการเงินคนนี้ได้ด้วยความสามารถของตัวเองเลยนะคะล้วนๆนะคะ คนนี้เก่งค่ะหาเงินเก่งทำงานเก่งคนนี้ แล้ว ไพ่สองดาบบอกจะ รอข่าวสารนะคะ รอข่าวสารหรือ การเดินทางของเขาช่วงเนี้ย อาจจะแบบต้องมีการวางแผนกันหน่อยนะคะ การเดินทางแล้วบอกว่าเป็นคนที่มี5ถ้วยคิดมากนะคะ คิดมากคิดเรื่องเก่าๆบอกอะไรที่ผ่านมาแล้วไม่ต้องไปคิดนะคะ อันนี้ถ้าตำแหน่งนี้บอกว่าได้ไพ่3ถ้วยลูกหลานดีนะคะ อันนี้ลูกหลานดีสนุกสนานแล้วก็สิ่งใหม่ๆเขาก็ดีนะคะ มีการเฉลิมฉลองนะคะ อันนี้มันจะมีความใจร้อนไปหน่อยนะคะ อันนี้ให้ระวังเรื่องความใจร้อนนะคะ แล้ว ตำแหน่งคู่ครองบอกคู่ครองเป็นไงคะ ได้ไพ่จักรพรรดิคู่ครองคู่ครองดีค่ะมี บอกมีความรับผิดชอบนะคะ คู่ครองเป็นคนที่เก่งมีความรับผิดชอบนะคะ หรือถ้าคนโสดอาจจะเจอคนต่างชาตินะคะ อันนี้จะรอคนต่างชาติก็ได้ แล้วก็ สุขภาพช่วงนี้บอกสุขภาพดีค่ะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาสุขภาพดีโดยรวมแล้วถือว่าแข็งแรงอาจจะมีการปวดปวดเมื่อยๆนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้มากมาย ไพ่หกดาบหกดาบบอกคนเนี้ยถ้ามีปัญหาอะไรไม่ต้องไปวุ่นวายหรือไปแก้ไข เดี๋ยวมันดีเองด้วยกาลเวลานะคะ มีความสดใสค่ะไพ่ The Star ความสดใสไพ่ The Star ความสำเร็จนะคะ คนนี้บอกว่า ให้ ไพ่ใบนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งส่งเสริมบอกว่าให้แต่งตัวหรือให้ทำจิตใจให้เบิกบานให้ดูสดใสเอาไว้นะคะแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะไพ่สดใสนะคะคนนี้ แล้วคนนี้บอกงานทำจริงๆจังเลยค่ะได้ไพ่เจ็ดไม้มีความเขาบอกว่า จะงานอะไรแล้วแต่มีความมุ่งมั่นนะคะมีความมุ่งมั่นแล้ว เขาบอกว่าไพ่ใบนี้จะเด่นสำหรับคนที่ทำงานพวกเกี่ยวกับก่อสร้างหรือ ถ้าทำงานเกี่ยวกับ อะไรที่มันเสี่ยงๆพวกทหารตำรวจก็ได้นะคะอันนี้จะตรงกับเจ้าชะตาแต่ถ้าคนไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ช่วงนี้อาจจะมีการทำเรื่องซ่อมบ้านก็ได้นะคะเรื่องทำบ้านซ่อมบ้าน หรือตกแต่งนะคะเรื่องบ้านแล้ว โชคลาภดีกว่ามาดูโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์โชคลาภ เขาบอกว่าโชคลาภนี้ให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะคนนี้บอกเซนส์ดีเชื่อเซนส์ตัวเองหรือถ้าเป็นเลขเด่นก็จะมีเลข 1เลข6เลข0เลข7นะคะอันนี้เป็นเลขโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปไหว้นะคะให้ไปไหว้ เขาบอกว่าให้ไหว้เทพ ที่เป็นพระมหากษัตริย์นะคะเช่น ไปไหว้ขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือ พระเจ้าตากสินมหาราชหรือจะเป็น พระปิยะรัชกาลที่5หรือพ่อหลวงรัชกาลที่9ของพวกเราก็ได้นะคะ แล้วก็การสวดมนต์ของคนเกิดวันอาทิตย์ให้สวดอวิสุทนุสานุตินะคะสีเสริมดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ให้ใช้สีเขียวนะคะสีเขียวเกี่ยวทรัพย์นะคะให้ใช้สีเขียวเป็นสีที่มีโชคลาภเสริมของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ สัปดาห์นี้ของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ไม่มีอะไรมากถือว่าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนเก่งนะคะมีความโชคดีนะคะก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะมีความสุขมีความโชคดีนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ สัปดาห์นี้คนเกิดวันจันทร์ ใครเข้ามาดูก็ขอให้มีความโชคดีกันทุกคนนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอไพ่พลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ <coughs> ขอโทษค่ะ สัปดาห์นี้คนเกิดวันจันทร์เขาบอกว่า คนที่ทำงานนะคะจะเด่นสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับวงราชการนะคะ คนทำงานราชการหรือคนที่ทำงานเป็นองค์กรจะเด่นนะคะการเงินถือว่า ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเลยนะคะเนี่ยเขาบอกถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นคนที่เก่งนะคะแต่ถ้าเป็นเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามนะคะ ถือว่ามีความมั่นคงนะคะอันนี้มีความมั่นคงการเดินทางดีนะคะ แล้วก็บอกว่าที่บ้านให้ จัดห้องพักให้สะอาดหน่อยนะคะ จัดห้องพักให้สะอาดแล้วก็ให้เติมน้ำนะคะให้เต็มแก้วนะคะแล้วดีลูกหลานดีนะคะอันนี้ลูกหลานดีแล้ว อาจจะมีความกังวลอะไรไปบ้างแต่ว่าคนเกิดวันจันทร์บอกว่าเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะได้ไพ่เดอะซันดาวชื่อเสียงค่ะ มีชื่อเสียงมีความสดใสนะคะมีความโชคดีด้วยค่ะลูกหลานก็ดีแล้ว บอกว่าถ้าเสริมนะคะการเสริมดวงของคนเกิดวันจันทร์ให้ไปไหว้เทพผู้หญิงนะคะให้ไปไหว้พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาหรือพระแม่กวนอิมนะคะ แล้วบอกว่าให้เอาน้ำไปถวายที่วัดนะคะ เอาน้ำไปถวายสัก2 แพ็คหรือ2 ขวดหรือ15 ขวดก็ได้ตามกำลังวันของคนเกิดวันจันทร์นะคะอาจจะมีความเหงาบ้างนะคะแต่ว่า เขาบอกให้สวดมนต์นะคะสวดมนต์แล้วจะดีนะคะคนเกิดวันจันทร์ให้สวด อิราชาคาตาลสานะคะ15 จบนะคะตามกำลังวันนะคะแล้วบอกว่าโชคลาภ บอกเชื่อเซนส์ตัวเองเลยค่ะได้ไพ่ใบนี้อธิษฐานจิตดีๆนะคะได้ไพ่ใบนี้บอกอธิษฐานจิตดีๆแล้วจะได้สำเร็จผลมีการท่องเที่ยวมีการเดินทางบ่อยนะคะอันนี้มีการท่องเที่ยวการเดินทางบ่อยแล้วก็ จะดูเลขโชคลาภนะคะเลขเด่นของคนเกิดวันจันทร์นะคะ เลขเด่นคนเกิดวันจันทร์จะมีเลข5เลข2เลข8นะคะเลข5เลข2เลข8เลข7นะคะอันนี้เป็น ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยค่ะนะคะ คนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ ถือว่าเป็นไพ่ที่โชคดีอะไพ่เดอะซันนะคะไพ่ดาวชื่อเสียง ก็ ขอให้คนเกิดวันจันทร์นะคะมีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ต่อมาคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ ขอให้พลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคาร โอ้บอกว่าได้ไพ่ พลัง ไพ่สแตรงไพ่พลังไพ่หญิงแกร่งนะคะ ถ้าคนเกิดวันอังคารเป็นผู้หญิงบอกเป็นคนที่เก่งมีพลังนะคะตรงกับเจ้าชะตาแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิงนะคะ แล้วก็ จะมีความสดใสนะคะ ไพ่ The Star มีความเด่นความดังนะคะการเงินถือว่าดีนะคะคนนี้การเงินสดใสค่ะ เพื่อนสังคมการเดินทางดีนะคะได้ไพ่ เด็กเหรียญอันนี้เดินทางบ่อยเดินทางได้เงินนะคะ เดินทางได้เงินหรือการติดต่อก็ได้เงินด้วยนะคะคนนี้ครอบครัวดีค่ะลูกหลานดีนะคะอันนี้ sixth sense ดีด้วยนะเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มี sixth sense ดีแล้ว มีความกังวลไหมมีความเบื่อเบื่อมากกว่านะคะช่วงนี้ได้ไพ่เก้ามาอาจจะเบื่อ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 เซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออะไรหลายอย่างนะคะอันนี้ แล้วได้ไพ่หนึ่งไม้ หนึ่งไม้การเริ่มต้นดีนะคะคู่ครองดีคู่ครองมีความเขาแบบมีความขยันขันแข็งนะคะอันนี้ สุขภาพช่วงนี้ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่ The Fool โชคลาภดีแล้ว The Fool เนี่ยเรื่องสุขภาพแข็งแรงโดยรวมแล้วแข็งแรงแต่อาจจะระวังเรื่องขานะคะส่วนขานิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้การเดินหันระวังหน่อยนะคะสวดมนต์ค่ะอันนี้บอกสวดมนต์แล้วจะดีนะคะสวดมนต์จะดีสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะการสวดมนต์ของคนเกิดวันอังคารให้สวด ตีหังจากโตโรทินางนะคะ8จบนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะแล้ว อาจจะมีความเหงาบ้างนะคะ9เหรียญมีความเหงาแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรอันนั้นมีความเหงาก็เรื่องของความเหงาตัวเองอาจจะชอบไปร้องเพลงก็ได้นะคะอันนี้ แล้วก็ได้ไพ่ Empress นะคะได้ไพ่ Empress อาจจะ ช่วงนี้บอกว่า ให้ ไปขอพรกับแม่นะคะถ้าคนมีแม่อยู่ก็ให้ไปขอพรกับแม่ถ้าแม่ไม่อยู่ก็ให้ทำบุญใส่บาตรไปให้แม่นะคะแล้วก็จะได้โชคลาภนะคะ ไพ่เด็กไม้นะคะคนนี้ทำงานถ้าทำงานเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับ การเขาเรียกอะไร งาน job ก็ได้งาน job งานออนไลน์นะคะงานทำแล้วจบแล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าดีหรืองานติดต่อต่างประเทศก็ได้นะคะ The Sun เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะเป็นคนมีชื่อเสียงอันนี้ ไปไหนเป็นคนรู้จักนะคะมีความสดใสค่ะอันนี้มีความสดใสแล้ว เขาบอกว่าถ้าโชคลาภ คนเกิดวันอังคารไม่ต้องไปดูไกลดูจากยานพาหนะของตัวเองนะคะ ดูจากยานพาหนะของตัวเองหรือเลขเด่นจะเป็นเลข6เลข6เลข8เลข5นะคะเลข6เลข8เลข5เลข4ค่ะ ก็ คนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ได้ไพ่ The Sun ถือว่าไพ่โชคดีนะคะได้ไพ่โชคดีก็ขอให้คนเกิดวันอังคารมีความสุขมีความสำเร็จมีความโชคดีนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพุธ พุธกลางวันนะคะคนเกิดวันพุธกลางวัน จะมีพุธกลางคืนพุธกลางวันแต่ตอนนี้เรามาดูพุธกลางวัน ขอให้พลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันพุธกลางวันหน่อยนะคะ คนเกิดวัน พุธกลางวันถือว่าเป็นคนเก่งนะคะได้ไพ่คิงดาบราชาดาบเป็นคนที่เก่ง ไม่ว่า เป็นผู้หญิงผู้ชายถือว่าเป็นคนเก่งถ้าเป็นผู้ชายนี้ตรงเจ้าชะตาเป็นคนที่เก่งนะคะทำอะไรเขาบอกว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะต้องมีการ เขาเรียกว่ารับผิดชอบเยอะขึ้นนะคะอันนี้ แล้ว ได้ไพ่สี่เหรียญค่ะสี่เหรียญถือว่าคนนี้รู้ค่าของเงินนะคะการเงินถือว่าการเงินดีไหมการเงินดีค่ะเขารู้ค่าของเงินแล้วเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเก็บเงินเก่งนะคะคนนี้ แล้วการเงินถือว่าดีอ่ะ มีการรับซ้ายจ่ายขวาแต่ว่าเขาก็ยังดีไงมีการรับแล้วก็จะมีวางแผนเรื่องการเงินดีถือว่าเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินเท่าไหร่นะคะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน ตอนนี้ดีไหมไพ่สี่ถ้วยบอกดีแต่ว่า คือเหมือนกับ ไพ่ใบนี้เหมือนเขายังอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมอ่ะเพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับไม่พอใจในสิ่งที่มีอยากจะได้อะไรอีกแต่ตอนนี้ดีไหมไม่ได้เดือดร้อนแต่ ก็อยากจะได้อะไรที่มันเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าเพื่อนดีสังคมเพื่อนดีนะคะอันนี้ช่วยเหลือกันดีลูกหลานดีตัวเองอาจจะมีความอึดอัดบ้างนะคะ โดยไพ่แปดดาบจะมีความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างนะคะอันนี้ ถือว่าถ้าคนที่มีคู่ช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นชะตาเป็นผู้หญิงผู้ชายคู่ครองช่วยเหลือกันดีนะคะ แล้วจะมีงานเข้ามาบ่อยๆและมีชื่อเสียงด้วยค่ะคนนี้มีชื่อเสียงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้ไพ่พระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในดวงชะตานะคะคนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ปล่อยผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะดีเองนะคะเดี๋ยวจะมีคนช่วยเหลือนะคะคนนี้ไม่ต้องกังวลค่ะเป็น มี sixth sense ดีด้วยด้วยไพ่ ราชินีไม้เป็นคนที่มี sixth sense ดีมีเพื่อนดีแล้วก็จะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะคนนี้มีข่าวดีเข้ามาแล้วก็ บอกว่า ถ้าจะไปไหว้พระเสริมดวงของคนเกิดวัน พุธกลางวันให้ ไหว้พระนะคะไหว้พระที่บ้านอันนี้บอกไหว้พระและสวดมนต์สวดมนต์ของคนเกิดวันพุธกลางวันจะให้สวดปิสามละโลปุสพุทธนะคะ17จบนะคะตามกำลังวันนะคะ ถ้าเลขเด่นของคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะจะมีเลข เดี๋ยวนะคะ จะมีเลข6นะคะเลข6เลข7เลข6เลข7เลข2เลข1นะคะ เลขเด่นของคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ ถ้าเป็นสีเสริมดวงของคนเกิดวันพุธกลางวันให้ สีส้มนะคะให้ใช้สีส้มหรือสีฟ้าน้ำเงินก็ได้นะคะเป็นสีที่เสริมของคนเกิดวัน พุธกลางวันนะคะ ก็ ขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันนะคะมีความโชคดีนะคะ ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คนเกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้เห็นนะคะ ขอให้พลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คนเกิดวันพุธ กลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืน ได้เขาบอกว่าได้ไพ่สองไม้ สองไม้จะได้รับการช่วยเหลือนะคะจาก เพื่อนหรือหุ้นส่วนนะคะหรือจะเด่นสำหรับคนที่ทำงานกับ ต่างประเทศนะคะแล้ว การเงินดีนะคะได้ไพ่6เหรียญการเงินดีแล้วบอกคนนี้ทำบุญแล้วจะได้สิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะ มีความมั่นใจค่ะได้ไพ่5ดาบมีความมั่นใจมี sixth sense ดีนะคะคนนี้มี sixth sense ดีด้วย แล้วบอกว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะแล้วบอกว่าคนเนี้ย ถ้า จะ ทำบุญก็บอกว่าให้ ไปถวายเอาน้ำไปถวายเนี่ยเพราะว่าเป็นไพ่ถ้วยเกี่ยวกับน้ำเอาน้ำไปถวายที่วัดนะคะหรือน้ำปานะก็ได้นะคะ ให้ถวายสัก12ขวดนะคะอันนี้คนพุธกลางคืนตามกลางวันของตัวเองนะคะการงานมีการขยับขยายค่ะ ถ้าความรักอันนี้บอกว่าความรักถ้าคนที่เป็นคู่กันแล้วอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันดีถ้าคนโสดจะพบอะไรครับหมด รักเก่าหวนคืนหรือคนที่คบกันมานานแล้วเลิกลากันไปแล้วอาจจะกลับมาคบกันหรือเพื่อนเก่าก็ได้อาจจะมาคบกันก็ได้นะคะทีนี้ สุขภาพให้ระวังเรื่องสายตาหน่อยนะคะช่วงนี้เรื่องระวังสายตา แล้ว บอกว่าถ้าการไหว้เสริมดวงของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะบอกว่าให้ไหว้ เทพที่เป็นพระมหากษัตริย์นะคะ เช่นหลวงเช่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ สมเด็จพระปิยมหาราช พระนเรศวรมหาราชหรือ องค์พ่อหลวงของพวกเรา หรือถ้าคนทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศให้ไปไหว้พระพรหมนะคะ ขอพรกับพระพรหมนะคะทำอะไรบอกทำจริงมีความมุ่งมั่นนะคะ คนนี้ แล้ว เดี๋ยวนะคะ สุขภาพโดยรวมแล้วถือว่าแข็งแรงอยู่ อธิษฐานจิตขอพรสำเร็จนะคะ คนนี้เขาบอกว่าถ้าโชคลาภนี้ก็ให้เชื่อเซนตัวเองด้วยนะคะ แล้วคนเกิดวัน พุธกลางคืนให้สวด ข้าพุทธปันทูธรรมคานะคะ12จบนะคะ ตามกำลังวันแล้วเดี๋ยวจะดูเลข เด่นของคนเกิดวันพุธกลางคืนเป็นเลข2เลข2เลข1เลข8เลข7นะคะ อันนี้เป็น เลขเด่นของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะขอเดี๋ยวก่อนเลขเสริมสีเสริมดวง สีเสริมดวงของคนเกิดวันพุธกลางคืนกับพุธกลางคืนให้ใช้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองอ่อนหรือสีครีมนะคะ สีครีมก็ได้นะคะ สีขาวนวลๆได้นะคะ เป็นสีเสริมดวงของ คนเกิดวันพุธกลางคืน หรือให้ใช้สีชมพูก็ได้นะคะ ก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนมีความสุขมีความโชคดีนะคะ ต่อมาคนเกิดวัน พฤหัสนะคะ เดี๋ยวนะคะ คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ขอไพ่พลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันพฤหัสด้วยนะคะ คนเกิดวันพฤหัส โอ้โห ได้ไพ่คนเก่งค่ะ ได้ไพ่จักรพรรดิผู้นำนะคะ คนนี้ ไพ่คนเก่ง อันนี้อาจจะเด่นสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยนะคะ คนนี้ ถ้าเป็นเจ้าชะตาเป็นผู้ชายถือว่าเป็นคนเก่ง ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ชายนะคะ การเงินได้จากความสามารถของตัวเองด้วยนะคะ คนนี้ แล้วการเดินทางถือว่าดีนะคะ แล้วก็จะเด่นสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการด้วยนะคะ คนนี้ อธิษฐานจิตดีนะคะ ได้ไพ่ราชินีเอ็มเพได้ราชินีพระจันทร์นะราชินีพระจันทร์ไฮเพสในนี้บอกว่าเป็นคนมีเสน่ห์แล้วบอกว่าคนนี้ถ้าตั้งจิตอธิษฐานขอพรจะสำเร็จผลนะคะ คนนี้มีเสน่ห์ด้วยนะคะ คนนี้โครงการเยอะค่ะ โครงการเยอะหรือคนนี้บอกฝันแม่นนะคะ เอาเชื่อความฝันตัวเองเลยฝันแม่นแล้วเดี๋ยวกันนะคะ ลูกหลานดีค่ะ ลูกหลานดีขยัน ช่วงนี้ขยันหรือการตั้งใจเรียนหนังสือก็ได้นะคะ อันนี้บอกว่าถ้าเป็นคู่ครองบอกว่าช่วงนี้ ได้ไพ่ใบนี้บอกคู่ครองช่วยเหลือกันดีนะคะ คู่ครองเป็นคนดีค่ะ ถ้าเป็นคนโสดอาจจะไปทำบุญและเจอก็ได้นะคะอันนี้ แล้วก็ถ้าสุขภาพอาจจะระวังเรื่องปวดปวดเมื่อยเมื่อยเรื่องกระดูกทั้งหลายนะคะ อันนี้ แล้วก็ได้ไพ่เครดิตนะคะอันนี้ไพ่ดีค่ะ อันนี้ถือว่า ทำอะไรแล้วแต่จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะจากเพื่อน แล้วก็ช่วงเนี้ย ถ้าการงานเราให้วางระบบงานดีๆก็จะมีความสำเร็จนะคะ แล้ว ถ้าไพ่ใบนี้อาจจะช่วงนี้อาจจะต้องมีการ ทำเรื่องตกเรื่องบ้านอะเรื่องบ้านซ่อมแซมบ้านนะคะอาจจะ ดูระบบไฟระบบน้ำในบ้านด้วยนะคะแต่อันนี้ถือว่าไม่เป็นไร อันนี้ถือว่ามีไพ่ดีคุ้มครองอยู่นะคะอันนี้ แล้วถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ควรจะบูชาช่วงนี้บอกว่าให้ ไป ไหว้ขอพรกับ พระแม่กวนอิมนะคะคนเกิดวันพฤหัสให้ไหว้พระแม่กวนอิม แล้วก็บอกว่าให้ สวดมนต์ของคนเกิดวันพฤหัสให้สวดพระสัมสามวิสาเทพะนะคะ19จบตามกำลังวันนะคะคนนี้ ถือว่าเป็นไพ่โชคดีนะคะอธิษฐานจิตขอพรแล้วจะสำเร็จผลนะคะสีเสริมดวงของคนเกิดวันพฤหัสใช้สีแดงนะคะสีแดงสีสดๆนะคะอันนี้สีแดงหรือจะเป็นสี ฟ้าน้ำเงินก็ได้นะคะอันนี้แล้วเลขเด่นของคนเกิดวันพฤหัส จะมีเลข 1นะคะเลข1เลข9เลข0เลข5นะคะเลข1เลข9เลข0เลข5นะคะเลขเด่นของคนเกิดวันพฤหัส ก็ สัปดาห์นี้ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะมีความสุขมีความโชคดีนะคะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวนะคะวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ขอไพ่พลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันศุกร์ได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ คนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ได้ไพ่พระค่ะได้พระคุ้มครองในดวงชะตา ได้เดอะซันนะคะมีชื่อเสียงนะคะอันนี้ถือว่าการงานการเงินดีประสบความสำเร็จคนมีชื่อเสียงนะคะแล้วเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยค่ะคนมีปฏิภาณไหวพริบดีอันนี้บอกว่า ทำอะไรแล้วแต่ ทำงานเป็นทีมดีนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะแล้ว บอกว่า ช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพอาจจะระวังเรื่องปวดปวดเมื่อยๆหน่อยนะคะ การเดินทางถือว่าการเดินทางดีอยู่เพราะมีไพ่พระคุ้มครองถือว่าการเดินทางดีนะคะคู่ครองช่วยเหลือกันดีได้ไพ่สองถ้วยนะคะคู่ครองช่วยเหลือหรือถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้ก็อาจจะได้รับของขวัญของฝากจากเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ งานบอกงานมีหน้าที่รับผิดชอบงานเยอะนะคะคนนี้มีความมั่นคงอยู่ถ้าโชคลาภบอกว่าให้ดูจากบ้านเลขที่ได้เลยนะคะคนนี้ แล้วบอกว่าช่วงนี้ให้ไป ขอพรหรือไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะก็ ขอพรขอโชคลาภได้นะคะ แล้ว ไพ่เครดิตค่ะแล้วก็ไพ่อาจจะมีความวุ่นวายเรื่องงานบ้างนะคะแต่ว่าตัวเอง จะมีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะในไพ่ในดวงชะตาบอกมีคนช่วยเหลืออยู่มีไพ่พระไพ่คุ้มครองนะคะอันนี้ แต่ว่าไม่น่ากังวลนะคะของคนเกิดวันศุกร์ไม่น่ากังวลอะไรนะคะอันนี้บอกว่าเชื่อเซนตัวเอง แล้ว ขอดูเลขเด่นของคนเกิดวัน ศุกร์หน่อยนะคะ มีเลข8เลข1เลข9นะคะเลข5เลขเด่นของคนเกิด วันศุกร์นะคะคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ให้เสริมด้วยสีอะไร สีชมพูนะคะสีชมพูหรือสีเขียวอ่อนๆก็ได้นะคะเป็นสีที่เสริม ให้กับคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ให้สวดวาโทโนอามะมะวานะคะ21จบนะคะตามกำลังวันนะคะคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ได้ไพ่โชคดีค่ะ ได้ไพ่คนเก่งได้ไพ่โชคดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรได้ไพ่คุ้มครองในดวงชะตาได้ไพ่พระถือว่า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยคนเกิดวันศุกร์มีความสุขโชคดีมีความสุขเหมือนคนเกิดเหมือนชื่อวันศุกร์เลยล่ะค่ะนะคะก็แค่นี้นะคะคนเกิดวันศุกร์ขอให้คนเกิดวันศุกร์มีความสุขมีความโชคดีนะคะ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ขอไพ่พลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวนะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ว้าว <laughs> ได้ไพ่คนช่วยเหลือนะคะอันนี้บอกว่าได้ไพ่สองไม้ อันนี้บอกว่าคนเกิดวันเสาร์จะทำงานสองอย่างได้ในเวลาเดียวกันอาจจะมีงานประจำแล้วก็มีงานจ็อบงานเสริมขึ้นมาเด่นสำหรับคนที่ทำงานราชการหรือทำงานเป็นองค์กรนะคะคนนี้ อันนี้บอกว่า ช่วงนี้อาจจะมีการทำเรื่องบ้านซ่อมแซมบ้านก็ได้นะคะแล้ว เดี๋ยวนะคะ ถ้าสุขภาพช่วงนี้บอกว่าอาจจะมีเรื่อง โดยรวมถือว่าแข็งแรงอยู่อาจจะมีเรื่องปวดๆเมื่อยๆนิดหน่อยมันไม่เป็นไรนะคะอันนี้มีความกังวลเหมือนกันนะคะแล้วก็ ไพ่คู่ครองได้ไพ่จักรพรรดิเพราะฉะนั้นบอกคนที่ มีครอบครัวอันนี้บอกว่าครอบครัวช่วยเหลือกันดีหรือถ้าคนโสดอาจจะเจอคนต่างชาติต่างภาษานะคะ ให้ขอพรกับพระแม่กวนอิมนะคะอันนี้บอกให้ขอพรกับพระแม่กวนอิมหรืออธิษฐานจิตการขอพรของคนเกิดวันเสาร์ให้ตั้งจิตอธิษฐานจะสำลิดผลนะคะ มีงานจ็อบด้วยนะคะงานเด่นงานจ็อบงานเสริมเพิ่มเข้ามานะคะงานเยอะมีความรับผิดชอบเยอะ ไพ่พลังอันนี้บอกว่าได้ไพ่พลังไพ่ Strength เป็นคนเก่งนะคะพลังเยอะมีความสดใสได้ไพ่ The Star บอกว่าทำจิตใจให้เบิกบานจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะได้ไพ่ The World โชคลาภดีนะคะคนนี้บอกว่าถ้าวันเสาร์ให้ไปไหว้ ให้ไหว้ศาลหลักเมืองด้วยนะคะบอกว่าให้ไหว้ศาลหลักเมืองให้ ศาลหลักเมืองที่ตัวเองอยู่จังหวัดที่ตัวเองอยู่นะคะ แล้วจะมีความมั่นคงนะคะคนเกิดวันเสาร์ให้ สวดมนต์โสมนกาลิถาโท10จบนะคะตามกำลังวันแล้วก็ เดี๋ยวจะดูโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์ก่อนนะคะ คนเกิดวันเสาร์เลขเด่นเลข4เลข4เลข2เลข0เลข1นะคะ เลข4เลข2เลข0เลข1เป็นเลขโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์ค่ะคนเกิดวันเสาร์ให้ เสริมดวงด้วยสีเขาเรียกสีน้ำเงินสีฟ้านะคะสีฟ้าน้ำเงิน หรือสีแดงก็ได้นะคะสีแดงสีคู่ธาตุสีความมั่นคงนะคะก็ จบคำทำนาย ของคนเกิดวันเสาร์แค่นี้แล้วนะคะ ก็สัปดาห์นี้ขอจบ คำทำนายของคนเกิดทั้ง7วัน8วันนะคะครบแล้วนะคะ8วันมีอาทิตย์จันทร์ อังคาร พุธกลางวันพุธคืนพฤหัสศุกร์เสาร์ครบและ8วันนะคะก็ขอให้ คนเกิดทั้ง8วันให้มีความสุขความเจริญพร้อมทั้งคนที่ดูคลิปนี้ก็ให้มีความสุขมีความเจริญมีความโชคดี สมหวังสมปรารถนาทุกอย่างนะคะให้มีความสุขมีความร่ำรวยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องคุณ Mom Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอให้มีความโชคดีนะคะขอให้เหมือนไพ่ The Sun ค่ะ